สวัสดีท่านผู้ชมครับผม เจอกันอีกแล้วครับ กับทีมงานรถอัดฟาง มาจอดเติมน้ำมันครับผม ไม่รู้ว่าภารกิจเขาไปไหนนะ โอ้สวัสดีครับ ไปลงไหนเนี่ย
ในดอนแดง
ฮะ
ดอนแดงเนี่ย
โนนแดง โอ้แทนนะสวัสดีแทน ไหนอะสายปาน
เขาเซเว่นอยู่
เขาเซเว่น เอาวันนี้เราจะ พาท่านผู้ชมตามมาดู อีกครั้งหนึ่งภารกิจวันนี้ครับผม อยู่กับเจ้า รถอัดฟางช่างสานิตนะรุ่นเจริญการช่าง 2022 ไปลุยลมมาจากไหนเนี่ย <laughs> งานนี้นะ หนีไม่พ้นแล้วครับลม นะครับ โอ้ อากาศก็หนาวเนาะ หลับสบายเลย ทีมงานนี้นี่สุดจัดครับผม โด่งดังใน YouTube ครับผมนะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะตาม ไปดู กันอีกครั้งครับผม ทำไมเติมน้ำมันนานนะเติมใส่ถังด้วยเหรอ
ใส่ถังด้วย
อ๋อ น้ำมันก็แพง โอ้
35
ค่าแรงก็ถูก <laughs> ลิตรเท่าไหร่นะ
35
ลิตร35เหรออ๋อ แล้วไอ้ตัวนี้ ซีรีส์7เนี่ยเครื่องเดิมคัสซีเดิมไหม
ที่เดิม
กินน้ำมันไหม
คันนี้ไม่กิน
คันนี้ไม่กินเหรอ มีกี่คันนะ2ซีรีส์7ทีมงานนี้มี2คันครับ
ตอนนี้ซื้อเต็มตัวที่อู่ชายใหญ่
ซื้อจากอู่ชายใหญ่เนาะ แล้วก็มาทำกระบะกับ ช่างสานิต
อ่าใช่
รุ่นเจริญ กระบะดีเหมือนกันนะเนาะเลดด้วยเนาะโอ้เลด อันพื้นก็เลดนะเนาะ
เลด
พื้นเลดด้วย อันนี้น่าจะเป็นเหล็กไหม
เหล็ก
เหล็กแล้วก็แปะพื้นเลดก็ดูสวย
อ๋อ
เป็นเหล็กราง เหล็กรางประกบไหมเนี่ย
อ่า
ประกบอย่างหนาครับผม โอ้เทเลอร์นี่สวย2เพลาไหมนี่
เราเดียว
เพลาเดียว
เราเดียวมี diff lock
มี diff lock แสดงว่า diff lock มันก็ใช้ได้ ทั้งสองไหม
ไม่ใช่ใช้
ตัวเดียว
ล็อกให้หมุนสองฝั่ง
อ๋อกันฟรีไหม
อ่า
ล็อกกันฟรีด้วยตัวนี้ โอ้ ซื้อมาเท่าไหร่นะหัวก็สี่
ล้านทอนบาท
<laughs> ล้านทอนบาทนะ โอ้โห <coughs> เฉพาะหัวกระซีนะยังไม่รวมกระบะ
ยัง
อ๋อ1 ล้านทอน1 บาทครับ เอาไปทำกระบะอีกเท่าไหร่
300,000
อีก300,000นะโอ้โห ใครอยากจะไปทำกับอูสานิตก็ อูสานิตนี่อยู่ไหนนะอยุธยาเหรอ
อย่า
อยุธยานะ แล้วคิวเขาเยอะไหมคิวเขายาวไหม
ก็ เยอะอยู่
เยอะอยู่นะ
แต่ทำได้ยังด้วยต่อกระบะเทรลเลอร์
อ๋อต่อกระบะ
ต่อกระบะด้วย
ตอนนี้คิวรถอัดฟางก็มีไหมมีทำไหม
แต่แปลว่า2 คันแล้วมั้ง
อ๋อ
ต่อ
ไปยัง เรียบร้อยแล้วครับผม ก็จะออกเดินทาง เฮ้ย สาว แม่หล่อมากครับผม หล่อจัดครับ ไป เดี๋ยวคลิปนี้ก็ ฝากกันไว้เท่านี้ครับผมเดี๋ยวออกเดินทางกันต่อครับ แม่มันหล่อจริงครับผม เทรลเลอร์กับรถอัดฟางเนี่ย เป็นอะไรที่ เตะตาท่านผู้ชมมากครับผม นะ ก็ต้อนรับกัน ยามเช้าครับผมสำหรับทีมงานนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะ พา FC ไปชมครับผม วันนี้ก็ ทักทายกันนะครับ โอ้ เสบียง ได้อะไรเนี่ย วันนี้ขับไหมเนี่ย ไม่ได้ขับเปล่า โอ้สายปาน นะครับ ไป เดี๋ยวเราตามไปครับผม ไป ไวมากครับผมวันนั้นวิ่งตามไปติดไฟแดงรถนี้ออกไปก่อนผมตามหาไม่เจอเลยครับผมนะ เอาโอเคครับผมฝากท่านผู้ชมไปก่อนครับบ๊ายบาย